เพราะว่าผมก็เล่าเขาผมบังคับคดีฟังว่า
ค่ะ
บ้านผมสามชั้นน่ะ ขายไปแล้วสองชั้นแล้วจะมาฟ้องขับไล่ผมได้ไงผมยังเหลืออีกชั้นหนึ่งยังไม่มีการขาย
อืมค่ะ
ถ้าบอกเขาไปอย่างนี้เขาก็อ้าวเป็นไปได้ยังไงทำไม
อืม
เสร็จแล้วเขาผมก็ไปที่เขาก็ให้ไปที่กรมบังคับคดีไปดูอ่าสำนวนอะไรของศาลที่ตัดสินไปแล้วอ่ะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็ขายไปสองชั้นจริง
อืม
ครับ
ๆก็ยังไม่มีการขายอีกชั้นหนึ่ง ครับกรมบังคับคดีเขาก็ไม่มายุ่งวุ่นวายอีกเลยตั้งแต่นั้นมา
ค่ะ
ครับ
ครับก็มีแต่แบงค์มามาบอกว่าคุณย้ายออกได้แล้วบอก
อืม
ผมจะย้ายได้อย่างไรเพราะว่า
เขาขายแค่สองชั้น
ของผมยังไม่มีการขายอีกชั้นหนึ่งทำไมไม่ขายของผมไปทั้งสามชั้นเลย
อืม ค่ะ
ครับ
ผมจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้แบงค์อีก
อื
ครับ
ม ค่ะ
ครับ
และที่คุณธนากรจะถามถามเรื่องอะไรเอ่ย
ทีนี้จะถามว่ากรณีแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อายุความมันมีสิบปีเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยหรือจะต้องไปคุยกับแบงค์หรือว่าเราจะ
อืม ค่ะ
อยู่ไปเฉยๆอย่างนี้หรือจะทำยังไงอะครับ
อื ม
โอเคครับโอเคครับก็แต่แล้วผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องของความผิดพลาดของทางแบงก์ในเรื่องของเจ้าหน้าที่บังคับคดีของแบงก์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พิมพ์เอกสารคาดเคลื่อน แล้วก็ได้มีการหลุดไปถึงขั้นในการขายทอดตลาด
อืม จริงๆมันต้องขายทั้งหมดใช่ไหมคะอืม
ครับถูกต้องครับคือผมต้องนำเรียนอย่างนี้ฮะคุณธนากรครับเริ่มแรกเนี่ยคุณธนากรเป็นหนี้แบงก์ถูกไหมครับ ฮัลโหลคุณธนากรครับ
คุณธนากรคะ
ครับไม่ค่อยได้ยินเลยครับเสียง
ค่ะ ได้ยิน
ครับครับคุณ
เบามากเลยครับ
ไหมคะ
ธนากรได้ยินไหมครับ
คุณธนากรได้ยินไหมคะ
ได้ได้ได้ยินไหมครับ
อ่าได้ยินแล้วครับ
ครับผมครับได้ยินนะฮะ
เสียงเสียงคุณทนายไม่เสียงเบาอ่ะครับ
ครับ
ค่ะนะคะ
ได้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 ยินได้ได้ได้ยินขึ้นไหมครับ
ได้ยินแต่ไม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 ่ดังอ่ะครับเบาๆ
ได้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 ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ค่ะ คุณธนากรได้ยินไหมคะ
อ่า แต่เสียงคุณผู้หญิงชัดมากครับ
อ๋อค่ะคือตอนนี้คุณธนากรก็คือเป็นหนี้ของแบงค์เท่าไหร่คะ และขายไปแล้วเท่าไหร่มีส่วนต่างเท่าไหร่เอ่ย
แบงค์ แบงค์ ศาลตัดสินมา อยู่ที่ ล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับ
ค่ะ น้ำสามแสน
ครับล้านสามแสน
ล้านสาม
ห้า
ห้าหมื่นนะครับ
แสนห้าหมื่นเสร็จแล้วก็ ขาย ที่ศาลตัดสินมาล้านสามแสนห้าหมื่นเสร็จแล้วเอาไปขายทอดตลาด ขายไปเขาบอกล้านหนึ่งผมก็ยกมือคัดค้านผมบอกขายล้านห้า
อืม ค่ะ
ครับคัดค้านได้หนึ่งครั้งครับ
ขายล้านห้าแบงก์ก็ซื้อกลับไปในล้านห้าครับแต่
เอาแบงค์แบงค์
อืม
ยังทำให้ผมเป็นหนี้อีกหกแสนนะครับ
ซื้อไปในราคาล้านห้าเหรอครับ
เกินก็คือล้านห้าใช่ไหมคะ
ครับผม
แสดงว่าเราเป็นหนี้อยู่ล้านสามขายไปล้านห้าแล้วก็มีส่วนต่างที่เงินที่เราจะได้คืนด้วยสิคะ
ถ้า ครับ
ครับเขาก็บอกว่าอะไรต้องเสียค่า
อืม
ค่าขายทอดตลาดค่า
ค่ะ
ดอกเบี้ยอะไรผมก็ไม่รู้ล่ะครับ
อ๋อค่ะอืมอืมอืม
ครับไอโอเคผมเข้าใจแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นงี้ฮะคือถ้าศาลพิพากษาหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทเนี่ย
ครับผม
นะครับศาลพิพากษาปุ๊บใช้เวลานานไหมครับกว่าที่จะมีการขายทอดตลาดครับ
ครับ ครับผม
ใช้เวลานานไหมครับคุณธนากรครับ
ส่วนส่วนอื่นๆศาลท่านก็บอกว่ายกครับ
เอาไม่ไม่ใช่ครับผมเข้าใจครับพอพอเมื่อศาลได้มีการพิพากษามาปั๊บเนี่ยถูกไหมครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยเริ่มเดินนับตั้งแต่วันที่พิพากษา
อืม ค่ะ
จนกว่าที่จะชำระหนี้ได้แล้ว
ครับผม
อ๋อแสดงว่า
เสร็จถูกไหมครับมันมีดอกเบี้ยหลังจากคำพิพากษา
อืม
นะครับพอมีดอกเบี้ยหลังจากคำ
ค่ะ
ครับ
พิพากษาเนี่ยแบงก์เนี่ยผมต้องนำเรียนเงี้ยหลายๆแบงก์ที่ยังไม่บังคับเนี่ยปล่อยเพราะทุกวันนี้ดอกเบี้ยเดินทุกวัน
อืม ค่ะ
แล้วเขามองดูแล้วทรัพย์เนี่ยมันท่วมหนี้
อืม
นึกภาพไหมครับคุณธนากรครับพอทรัพย์ท่วมหนี้ปุ๊บ
ครับผม
แบงก์ก็ปล่อย
อืมค่ะ
พอแบงก์ปล่อยปุ๊บพอแบงก์ดำเนินการบังคับคดีเสร็จปุ๊บทางผู้ที่เป็นลูกหนี้เนี่ยไม่ดำเนินการตามคำพิพากษาของศาลจนถึงขั้นปล่อยให้มีการบังคับคดี
อืม
จะต้องถูกเก็บค่าธรรมเนียม ในการขายทอดตลาด
ค่ะ
ครับ
ตรงนั้นก็มีค่าใช้จ่ายในการขายทอดตลาด
อืม
แบงก์ก็จะผลักภาระให้ลูกหนี้เพราะเป็นความผิดของลูกหนี้คือหมาย
ครับ
ค่ะ
ถึงคุณธนากรก็ต้องรับผิดชอบผมมองว่าตรงนี้จริงๆแล้วคุณธนากรน่าจะได้รับเงินกลับคืนประมาณแสนห้า
อืมแต่ว่าเขาไปหักส่วน
ถูกไหมครับ เขาน่าจะไปหักในส่วนของดอกเบี้ยนับตั้งแต่วันที่ศาลพิพากษา
ครับผม
แล้วเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะมีในส่วนของ
ครับผม
เอ่อค่าใช้จ่ายในการขายทอดตลาดประมาณ
ค่ะ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
ตรงนั้นพอเสร็จตรงนี้ปั๊บเนี่ยพอเหลือเท่าไหร่ คุณธนากรก็มีสิทธิ์ได้ไปรับในส่วนที่เหลือ
อืม
ถ้าไม่เหลือมันยังขาดแบงก์ก็จะมาฟ้องเราเรียกว่าหนี้ส่วน
ครับผม
อืม
ขาด
อืมค่ะ
ที่แบงก์เขาจะทำกันนะครับคือเขาจะมาไล่ฟ้องหนี้หนี้ส่วนขาดแล้วหนี้ส่วนขาดแบงก์โดยส่วนใหญ่แบงก์จะเก็บไว้ประมาณ
ครับ
เก้าถึงสิบ ปี
อืมค่ะ
แบงก์ถึงจะกลับมาฟ้อง
และอันนี้แบงค์เขาบอกไหมคะว่ามีหนี้ส่วนขาดเท่าไหร่หรือเปล่าคุณธนากร
ครับผม เขาเขาไม่ได้แจ้งมาเลยครับ
อืม เขาบอกว่าหมดหนี้กันแล้วเหรอคะ
ผมผม ผมไปทราบอยู่ที่ผมไปที่กรมบังคับคดี
ค่ะ
ครับ
ถึงรู้ว่าเขาทำให้คุณค้างกรมบังคับคดีบอกว่าทางแบงก์ อ่าทำให้คุณยังเป็นหนี้หกแสนเขาว่า
โอ้ยอันนี้ตั้งหกแสน
ยังเป็นหนี้หกแสน
ครับผม
ค่ะ
ก็แปลว่านั่นคือหนี้ส่วนขาดแหละครับ
อืม ก็คือเหลืออีกหกแสนใช่ไหมคะที่ต้องใช้
ว่า หกแสนแล้ว
ครับ
ค่ะ
หกแสนแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณธนากรนะครับผมขอ เอ่อทำนายไว้เลยฮะเขาจะปล่อยไปร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีเขาจะปล่อยประมาณเก้าปีให้หนี้เกินหนึ่งล้าน
อืม
พอ
ครับผม
พอหนี้เกินหนึ่งล้านปุ๊บเขาก็จะมาฟ้องคุณธนากรในเรื่องของล้มละลายต่อ
อ๋อ มาฟ้องต่อ
ที่ที่นี้ที่นี้กรณีอีกกรณีหนึ่งที่ผมสงสัยอยู่ถ้าถ้าเขาขายของผมไปสามชั้นผมก็ไม่เป็นหนี้ครับ
ค่ะ อืม
เออผมผมต้องนำเรียนอย่างนี้ครับ ไอ้คำว่าสองชั้นกับสามชั้นเนี่ยผมมองว่า
ครับผม
เออเวลาเขาขายทรัพย์จากการขายทอดตลาดเนี่ยเขาจะขายตัว ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ
ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่พิมพ์เอกสารผิดพลาดและคลาดเคลื่อน
ครับ
อืม
เพราะคงไม่มีใครหรอกครับที่ไปขายตึกเพียงแค่สองชั้น แล้วไม่มาขาย อีกชั้นหนึ่งในส่วนที่เหลือแล้วเวลาคนไปซื้อทรัพย์เนี่ยคนประมูลซื้อทรัพย์เนี่ยแล้วในกรณีนี้เนี่ยโชคดีว่าเป็นแบงค์เขาซื้อกลับไปเอง
ค่ะ อืม
แบงก์ก็เพียงแค่มองเอกสารโอเคทรัพย์ที่จำนองมี
ครับ
ค่ะ
อะไรบ้าง
อืม
จนแล้วเวลาคุณธนากรไปเนี่ยจำนองเนี่ยก็โอเคจำนองบ้านพร้อมที่ดินถูกไหมครับเวลาแบงก์เขาบังคับขายตลาดก็บังคับขายตลาดตามสัญญาจำนอง
ครับ ครับผม
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามันเกิดการผิดพลาดก็คือหนึ่งอาจจะเกิดการผิดพลาดในตอนทำสัญญาจำนองแบงก์ทำได้ครับแบงก์เวลาแบงก์เขาทำเป็นพันๆรายเนี่ยมีหลุดอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
สองในกรณีที่ขายทอดตลาดเนี่ยนะครับเจ้าแบงก์จะส่งเจ้าหน้าที่บังคับคดีไปบังคับคดี
ค่ะ
มีหลายๆครั้งนะครับจะบังคับคดีบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่เวลาไปบังคับ
อืม
คดีไปบังคับหนึ่งหนึ่งสอง
พิมพ์ผิดแล้วคะ อืม อืมค่ะ
อันนี้ที่เกิดขึ้นประจำนะคือจะบังคับหลังหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยเป็นเจ้าของทั้งสองห้อง
อืม
แต่ดันเห็นชื่อชื่อเดียวกัน
ครับ
ก็เลยไปพิมพ์อีกห้องหนึ่ง
จึงไปบังคับหลังที่สองเข้าไปร้องเพิกถอนการขายทอดตลาดก็บ่อยกันไปนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ สิ่งที่จะแนะนำคุณธนากร
ครับผม
สิ่ง
ทำยังไงได้บ้างคะ
สิ่งที่แนะนำนะครับผมอยากนำเรียนนี้ครับว่าอาจจะไปปรึกษาเจ้าหน้าที่บังคับคดีไปร้องขอเพิกถอนการขายทอดตลาด
อืม
นะครับเพราะการขายทอดตลาดตรงนี้เนี่ยเพราะตึกอาคารพาณิชย์เนี่ยด้วยอาคาร ทาวน์เฮาส์ตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านสามชั้น การที่คุณไปขายบ้านสองชั้นเนี่ยก็แปลว่าอาจจะเป็นการขายผิดแปลงหรือเปล่า
ครับผม
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่าการขายทอดตลาดนี้อาจจะเป็นการขายที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
แต่แต่ ครับผม ผมขอเรียนนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าผมก็เข้าไปที่กรมบังคับคดีไปขอตรวจเอกสารนะครับไปขอ
ครับ
อืม
ยื่นขอตรวจเอกขอคัดเอกสารมาทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ที่ที่กรมบังคับคดี คัดออกมาแล้วปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีเนี่ย เอาเอาตอนยึดเนี่ยทำเรื่องว่ายึดมาสามชั้น
ค่ะ
ตอนเรื่องทำยึดมาสามชั้น
ครับส่วน ส่วนตอนขายเนี่ย
อืม
ทำเรื่องขายไปสองชั้น
ค่ะ
แปลว่าตรงนี้เนี่ยผมนำเรียนเนี่ยเป็นความผิดพลาดไม่เจ้าพนักงานบังคับคดีเอง
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นความผิดของเจ้าหน้าที่แบงก์แต่เป็นไป
อ่า
อืม
ได้สูงที่เป็นความผิดของเจ้าพนักงานบังคับคดี
ทีนี้แบงค์เขาก็รู้อยู่ว่าบ้านหลังนี้สามชั้นแต่เขาทำไมไม่เห็นพูดอะไรไม่อะไรยังไงผมก็
ค่ะ
คือ
อืม
ช่วงนั้นผมกำลังผ่าตัดอยู่ก็เลย
คือผมต้องนำเรียนนี้คนที่ ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ครับผม
เจ้าหน้าที่แบงก์ไปคือเด็กไปนะฮะ
อืม
ครับผม
เด็กที่ไปดูแลการขายขายทรัพย์ขายทอด
ค่ะ
แล้วก็
ตลาด
พิมพ์พิมพ์ลงในในพิมพ์ลงในเอ่ออ่า เป็นสมุดอะครับเป็นสมุดของแบงค์ในการทรัพย์สินอะไรต่างๆมี
ครับ ครับ
ค่ะ
ภาพถ่ายมีอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็สามชั้นแต่ว่าตัวหนังสือสองชั้นก็น่าจะเห็นชัดเจน
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ก็ไปขายไปรับไปขายแค่สองชั้นเขาต้องการให้ขายได้ราคาถูกหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจ
อื ม
เอ่อแต่แต่ตามที่คุณธนากรบอกว่าแบงค์ซื้อไปที่ล้านห้าไม่ใช่เหรอครับ
ค่ะ จริงๆแล้วราคาประเมินมันน่าอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
อันไหน แบงค์แบงค์แบงค์เขาซื้อไปในล้านห้าก็คือสองชั้นนะครับ
ใช่เข้าใจฮะราคาประเมินตรงนั้นเท่าไหร่ครับคุณธนากรครับ
ราคาประเมินราคาประเมินเขาประเมินมาสองชั้นนะครับ
ค่ะ แต่ถ้าสามชั้นล่ะคะ
ไม่ไม่ถ้าสามชั้นก็ประเมินเท่าไหร่ครับตรงนั้นฮะ
เอ่อสองชั้นนี้ประเมินมาล้านหนึ่งครับ
อ่ะถ้าสามชั้นล่ะครับ
ถ้าสามชั้นนี่ประเมินมาตั้ง รวมแล้วของของที่ธนาคารประเมินมานะครับเขาให้
ค่ะ
ธนาคารประเมินมาสองล้านสามครับ
อ๋อสองล้านสองล้านสามถ้าเป็นสามชั้นอืมค่ะอย่างนี้เรา
ครับผม ครับ นี่นี่คือแบงก์ประเมินมา
อืม
แบงค์แบงค์ประเมินมาแต่ราคาที่เจ้าพนักงานบังคับคดีเขาประเมินเท่าไหร่ฮะเพราะตอนขายทอดตลาดก็จะมีปิดบอกนี่ฮะ
ที่ ครับครับคือคือบอกบอกเหมือนกันครับพอดีผมยังไม่ได้หยิบ
อ๋อ
เอกสารออกมาตอนนี้ก็เลยยัง
ยังไม่ได้หยิบ
ครับ
ให้คำตอบตรงนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขามีมาให้หมดแล้วครับ
อืม
ครับผมผมมองว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าในมุมความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมอยากนำเรียนงี้ว่า
ครับผม
ก็ลอง
ว่าเราจะฟ้องกลับอะไรได้หรือเปล่าฟ้องว่าฟ้องให้ให้ยกเลิกการขายทอดตลาดอะไร
ตรงตรงนี้ผมมองว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแบงค์เขาต้องมาทำคำร้องขอแก้ไขแน่นอนครับ
ครับผม
ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วแบงค์ต้องมาทำคำร้องขอแก้ไขเพราะว่าทรัพย์เนี่ยศาลตัวแบงค์เนี่ยน่าจะมาแถลงขอต่อศาลผมมองว่าถ้าคุณธนากรเป็นไปได้น่ะน่าจะคุยกับแบงค์
อืม
นะครับ
ครับผม
หาทางออกดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขามาแก้ไขเอกสารแล้วเขาก็ต้องบังคับให้คุณธนากรออกจาก สถานที่ได้อยู่ดีเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อ
อืม
ครับ
เขาซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดต้องนำเรียนอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้กฎหมายใหม่เนี่ยเขาบังคับอย่างนี้เลยครับเมื่อซื้อทรัพย์จากขายทอดตลาดเขาไม่ต้องมาฟ้องขับไล่ใหม่แล้ว
อืม
เขาเพียงแค่ ไปร้องขอต่อศาลดำเนินการบังคับคดีให้ออกจากบ้านได้เลย
ค่ะ อืมนะคะคุณ
ครับผม
ดังนั้นผมแนะนำว่าคุณธนากรน่าจะเข้าไปประสานงานคุยกับแบงค์ว่ามันเกิด
ธนากร ค่ะ
ครับ
ความผิดพลาดตรงนี้เนี่ย
ว่ามันมีตั้งสามชั้นอืม
อ่าแล้วจะมีทางในการเยียวยาแก้ไขยังไงเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องนำสืบขอแก้ไขเอกสารเราในฐานะลูกหนี้เราก็
ค่ะ อืม
ดิ้นลำบากอยู่ดีครับ
สามารถไปเริ่มขายใหม่ได้ไหมคะอาจารย์ในเมื่อมันขายไปแค่สองเปลี่ยน
ครับผม
ก็ต้องไปทำความร้องขอเพิกถอน
เป็นสามได้ไหม
ที่
การขายทอดตลาด
ครับ
อืมนะคะ
นะครับ
ที่นี้ก็มีเจ้าหน้าที่แบงค์มาหาหลายรอบแล้วครับ
ครับ
อืมแล้วเจ้าหน้าที่แบงค์ว่ายังไงบ้างคะ
แล้วก็มีทนายของแบงก์ก็มา
อืมแล้วเขาว่ายัง
ครับ
มาสามสี่รอบแล้ว
ไงบ้างคะคุณธนากร
เขาว่าไงฮะ
ผมก็แจ้งไปว่าเอ๊ะคุณทนายครับ
อืม
ในฐานะที่คุณทำหน้าที่เป็นบริษัท
ค่ะ
จัดการเกี่ยวกับของแบงก์เนี่ย ในกรณีของผมเนี่ย
อืม
ผมขอถามนิดนึงครับทำไมเขาไม่ขายไปทั้งหมดของผมทั้งสามชั้นล่ะครับเขาขยักไว้อีกชั้นหนึ่งไว้ทำไมครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วเขาตอบว่ายังไงคะ
เออ ทีนี้ทนายทางทนายของนุ่นว่าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
อืม
เขาก็สงสัยเอ๊ะเขาก็ไม่ได้ดูเอกสารหรือลืมคิดตรงนี้ไปก็ไม่รู้
ค่ะ
ผม
เสร็จแล้วเขาก็ออกมาถ่ายรูป
อืม ค่ะ
พอถ่ายรูปเสร็จ คุณธนากรผมกลับแล้วนะครับ
อืม
เขาก็กลับไปก็หายเงียบไปพอ
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนก็มีทนายคนใหม่อีกมาอีกของแบงค์นั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เปลี่ยนหน้ามาก็มาเจอคำพูดของผมนี่เขาก็กลับหมด
อืม
ครับ
แบบนี้เราสามารถไปที่ธนาคารได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
คือสามารถคุยกับธนาคารได้เพราะผมนำเรียนเนี่ยเป็นความผิดพลาดของ
นะคะ อืม
ทางแบงก์แหละการพิมพ์เอกสารไม่ถูกต้อง
ใช่ เขาก็เลยอาจจะไม่กล้าก็เลยสลับสับเปลี่ยนมาคุณ
ครับผม
ครับ
ธนากรลองไปที่แบงก์ดูนะคะแล้วไปยื่นใหม่เลยเพื่อถอนก็ได้นะคะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ค่ะนะคะ
ครับผมครับ
มีอะไรโทรมาปรึกษาใหม่นะคะถ้าไปที่แบงก์แล้วแบงก์ว่ายังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะสวัสดี
ครับคุณธนากร
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็มัน
พิสดารพิสดาร
มันมีไหมคะลานแบบนี้
มีมีฮะมีมี
มีอยู่หลายครั้งนะ
คือผมผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของเนี่ย เอ่อ ต้องนำเรียนนี้แบงก์เดี๋ยวนี้แบงก์ไปจ้างบริษัท
ค่ะ
outsource แล้ว outsource ก็ให้คนไป
อืม
sub งานต่อ
ค่ะ
บางทีให้เด็กจบปริญญาตรีใหม่ๆไปทำเขียนเอกสารไม่ครบ
อื มค่ะ
บางทีคนไม่ได้จบปริญญาตรีไปทำ
อืม อืม แล้วเสร็จแล้วไปเลยตามเลยกัน
นะ แล้วก็ไปก็เพราะอย่าลืมนะฮะเขาทำทีหนึ่งเป็นร้อยเป็นร้อยหลัง
อืม ค่ะ
คอมพิวเตอร์ยัง error นะ
อืม นะ คนก็มีสิทธิ์ที่ error มากกว่าอีก
คือจังหวะคุณธนากรถือว่าโชคดีที่สามารถยื้อได้นะอันนี้คือเป็นประโยชน์กับลูกหนี้ฮะ
ค่ะ อืม
คนที่เหนื่อยตอนนี้คือสันนิษฐานได้เลยว่า บริษัทกฎหมายที่ไปรับทรัพย์งานมา
ค่ะ
แบงค์และเจ้าหน้าที่บังคับคดี
อืม อืมนะ
ที่เขายังไม่ทำอะไรคือเขาพยายามที่จะกลบปัญหานี้ให้มัน ไม่เป็นเรื่องเพราะเป็นเรื่องร้องเพิกถอนมา
อืม
ทนายแบงค์ต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ค่ะ
ชดใช้ค่าเสียหาย
กับสิ่งที่สิ่งที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี้ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับแต่สุดท้ายคุณธนากรก็ต้องออกจากบ้านอยู่ดี
อืม
ดังนั้นผมมองว่าเอาโอกาสนี้ไปต่อรองกับแบงค์
ค่ะ นะคะ เนอะก็ต้องฝากคุณธนากรว่าให้ลองดูแล้วกันนะคะ
ดีกว่า ครับครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะส่วนถ้าใครที่ยังมีประเด็นข้อข้องใจ
ครับผมครับ
หรือประเด็นข้อกฎหมายนะคะ ได้ทุกเรื่องค่ะ โทรเข้ามาสอบถามอาจารย์ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก ถึง เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ